ค่ะนักเรียนชั้นป.3 นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ วัสดุน่ารู้บทที่ 1 การเปลี่ยนแปลงของวัสดุ เชิญนักเรียน ชมคลิปวิดีโอก่อนค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสามารถทำให้วัสดุร้อนขึ้น หรือทำให้วัสดุเย็นลงได้ยังไงบ้างนะคะ หลายคนอาจจะสังเกตรูปภาพนะคะ แล้วก็ตอบครูว่าทำให้ร้อนโดยการที่เอาไปตั้งไฟใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้เย็นโดยการที่ยกออกจากเตานั่นเองเนาะ แล้วสมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ นักเรียนตอบได้ไหม นักเรียนพอที่จะเดาออกไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปทำกิจกรรมที่2กันเลยนะคะ ช็อกโกแลตแปลงร่างนะคะ ในหน้าที่67นะคะ
ตะเกียงแอลกอฮอล์ บีกเกอร์ ช็อกโกแลต จานเพาะเชื้อ แท่งแก้วคนสาร อันดับแรกนะคะ เราก็เทน้ำใส่ในบีกเกอร์นะคะ ปริมาณ 150 มิลลิลิตรค่ะ ต่อมานะคะ ก็จุดไฟที่ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ หลังจากนั้นให้นำบีกเกอร์มาตั้งบนตะแกรงแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อที่จะ ให้ความร้อนแก่ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นำช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่จานเพาะเชื้อนะคะ ที่เราใส่จานเพาะเชื้อเนื่องจากว่าเราไม่มี กระจกนาฬิกานั่นเองนะคะ เราก็เลยปรับมาใช้จานเพาะเชื้อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่า ช็อกโกแลตที่อยู่บนจานเพาะเชื้อเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าตอนแรกช็อกโกแลตจะเป็นแบบเหรียญซึ่งมีลักษณะที่แข็งใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเมื่อโดนความร้อนช็อกโกแลตก็จะละลายกลายเป็นของเหลว จากนั้นนะคะให้ทำการดับไฟตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ หลังจากที่ยกช็อกโกแลตนะคะออกจากชุดตะเกียงแอลกอฮอล์แล้วนะคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าช็อกโกแลตที่เราได้เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นของเหลวใช่ไหมคะ หลังจากนี้นะคะให้เรานำเอาช็อกโกแลตนะคะไปแช่ไว้ในช่องแช่แข็งในตู้เย็นนะคะ เป็นเวลา 10 นาทีค่ะ นี่นะคะคือช็อกโกแลตที่เรานำออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ หลังจากที่เราแช่ไปแล้ว 10 นาที นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าช็อกโกแลตมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ
หลังจากที่เราทำกิจกรรมที่2ไปแล้วนะคะ ช็อกโกแลตแปลงร่างนะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนั่นเองนะคะ ซึ่งการทำให้วัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีเลยนะคะ เช่น การดึง การผลัก การบีบ การบิด การทุบ การทำให้วัสดุร้อนขึ้น หรือกระทั่งการทำให้วัสดุเย็นลงนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ การบีบหรือการบิดดินน้ำมันนะคะ จะทำให้ดินน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างนะคะ และการทุบก้อนหินนะคะ ก็จะทำให้ก้อนหินเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างไปนั่นเองนะคะ การดึงประตูนะคะทำให้ประตูเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ แล้วก็เปิดออกนั่นเองเนาะ การจุดไฟนะคะ เป็นการทำให้วัสดุร้อนขึ้นนะคะ ทำให้เทียนเนี่ยมีรูปร่างเปลี่ยนไปนั่นเองเนาะ การให้ความร้อนแก่วัสดุนะคะ เมื่อเราทำให้วัสดุร้อนขึ้นนะคะ วัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและเรานะคะสามารถทำได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ เช่น การเผา การย่าง ปิ้ง ทอด ผัดด้วยไฟนั่นเองนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น เนื้อหมูนะคะ เรามีเนื้อหมู เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำให้เนื้อหมูร้อนขึ้นโดยการที่นำไปย่างไฟนั่นเองนะคะ แล้วเรานะคะก็จะได้เนื้อหมูที่สุกแล้วก็มีสีมีกลิ่นที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ มีสีน้ำตาลเนาะ ออกสีน้ำตาลนะคะ และการนำไปตากแดดนะคะ เช่นเรามีหมึกใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ความทำให้หมึกมันร้อนขึ้นโดยการนำไปตากแดดนั่นเองนะคะ จนหมึกนะคะมีสีที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ การทำให้วัสดุเย็นลงนะคะ เมื่อทำให้วัสดุเย็นลงนะคะ วัสดุนะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและก็จะสามารถทำได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ เช่น การตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินะคะ โดยที่ไม่ได้รับความร้อนเพิ่มขึ้นนะคะ เช่นเรามีน้ำร้อนนะคะ เราก็ทำให้น้ำนะคะ เย็นลงโดยการตั้งทิ้งไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้น้ำที่มีอุณหภูมิลดลงนั่นเองนะคะ หรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะเป็นการแช่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็นนะคะ น้ำนะคะเราก็เทใส่พิมพ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะทำให้เย็นลงโดยการนำไปแช่ในช่องแช่แข็งนั่นเอง หรือว่าช่องฟิตเนาะ เสร็จแล้วนะคะน้ำก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำแข็งนะคะ หรือว่าเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของแข็งนั่นเองเนาะ ผลจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ เมื่อเราทำให้วัสดุร้อนขึ้นหรือเย็นลงนะคะ อาจจะก่อให้เกิดประโยชน์หรือว่าโทษต่อเราได้นะคะ ประโยชน์ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ เช่นการทำกับข้าวนะคะ เป็นการให้ความร้อนแก่อาหาร ทำให้อาหารสุกนั่นเองนะคะ การตากผ้านะคะ ผ้าที่เปียกนะคะ เมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ จะทำให้น้ำในผ้าเนี่ยระเหยออกไปนะคะ เราก็เลยได้ผ้าแห้งนั่นเองเนาะ ส่วนโทษที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะคะ เช่น การเผาพลาสติกนะคะ การให้ความร้อนแก่พลาสติกเนี่ยอาจจะทำให้พลาสติกนะคะ ละลายจนรูปร่างเปลี่ยนไปนะคะ และไม่สามารถนำมาใช้งานต่อได้นะคะ และอีกอย่างนะคะ กล่องโฟมนักเรียนรู้จักอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อเรานำกล่องโฟมนะคะ มาใส่อาหารที่ร้อนจัดๆเลยนะคะ จะทำให้สารเคมีที่อยู่ในกล่องโฟมเนี่ยเจือปนไปในอาหารได้นั่นเองนะคะ ซึ่งนักวิจัยนะคะ เขาก็ได้บอกมาว่าสารเคมีจากกล่องโฟมเนี่ยจัดเป็นสารก่อมะเร็งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนนะคะ ก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ร้อนจัดๆ แล้วก็ใส่ในกล่องโฟมนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะได้เรียนมาทั้งหมดแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถตอบคำถามได้แล้วใช่ไหมคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะสามารถทำให้วัตถุร้อนขึ้น หรือทำให้วัตถุเย็นลงได้ยังไงบ้างนะคะ การทำให้วัสดุร้อนขึ้นนะคะ มีหลากหลายวิธีเลยใช่ไหมคะ เช่น การนำไปเผาด้วยไฟใช่ไหมคะ หรือการตั้งไฟ การแช่ในน้ำร้อน การนำไปตากแดด หรือการนำไปอบนั่นเองนะคะ ส่วนการทำให้วัสดุเย็นลงนะคะ ก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีเช่นเดียวกันเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการแช่ในถังน้ำแข็งหรือว่าในตู้เย็นเนาะ หรือการนำไปแช่ในช่องแช่แข็งหรือว่า ช่องฟรีซของตู้เย็นนั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งการตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ อันนี้ก็เป็นการทำให้วัสดุเย็นลงนะคะ แล้วสมบัติของวัสดุเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง วัสดุนะคะจะมีสมบัติที่เปลี่ยนไปนะที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี กลิ่น รูปร่าง รูปทรง แบบนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของสถานะใช่ไหมคะ เช่นเรานำน้ำใช่ไหมคะ ไปแช่ในช่องฟรีซมันก็จะกลายเป็น น้ำแข็ง ซึ่งจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของแข็งนั่นเองใช่ไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะชมวิดีโอแล้ว ต่อไปเมื่อชมวิดีโอจบแล้วเราก็มาดูกิจกรรมช็อกโกแลต แปลงร่างของเราบ้างนะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่ 50-51 นะคะ ไปดูระบุปัญหาก่อนนะคะบันทึกข้อมูลก่อนระบุปัญหานะคะ ถ้าทำให้ช็อกโกแลตร้อนขึ้นและทำให้เย็นลงแล้ว ช็อกโกแลตจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือไม่สมมติฐานก็คือเมื่อทำให้ ช็อกโกแลตร้อนขึ้น และทำให้เย็นลงช็อกโกแลตมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรามาดูผลการทดลองเราเลยค่ะ บันทึก การสังเกตการเปลี่ยนแปลงของช็อกโกแลตนะคะเมื่อทำให้ร้อนขึ้นและทำให้เย็นลงเป็นไงคะเมื่อเราดูในคลิปวิดีโอเป็นไงบ้างลูก เมื่อทำให้ช็อกโกแลตร้อนขึ้นจะเป็นยังไงคะก็คือช็อกโกแลตจะเกิดการละลายเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จากก้อนกลายเป็นของเหลวนะคะเมื่อทำให้เย็นลงเราเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วเป็นไงคะ ช็อกโกแลตก็จะ เกิดการแข็งตัวเปลี่ยนรูปร่างจากของเหลวกลายเป็น ก้อนหรือเป็นของแข็งนั่นเองนะคะต่อไปมาดูสรุปผลการ ทำกิจกรรมบ้างลูก จากการทำกิจกรรมพบว่า เมื่อทำให้ร้อนและให้ความเย็นแก่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตจะเกิด การเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากเป็นไงคะ จาก ก้อนหรือเป็นของแข็งกลายเป็นของเหลว และจาก เมื่อเราทำให้เย็นลงก็จะกลายจากของเหลวกลายเป็นของแข็งหรือเป็นก้อนนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะทดลองก็ให้ทดลองดูที่บ้านก็ได้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็สวัสดีค่ะ